ศรัทธาและการเดินทาง นครลำปาง เมืองแห่งประวัติศาสตร์
เพื่อนเราจะมากี่โมงนะ
อีกสักพักก็คงจะมาแล้วแหละ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ไปสะพานดำเราจะอยากไปถ่ายรูป
ว้าว สถานีรถไฟลำปางก็สวยอยู่นะ
ใช่แล้วล่ะ สถานีรถไฟนครลำปางเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเชื่อมต่อการคมนาคม ขนส่งระหว่างภาคกลางและภาคเหนือ ก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อปี พ.ศ. 2458 เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนรถไฟสะพานดำนครลำปาง รถไฟเข้ามาสู่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาพัฒนาประเทศให้ทันสมัย รถไฟไทยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยในเรื่องการคมนาคมขนส่ง ทำให้สะดวกยิ่งขึ้นส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สะพานก็ทาสีดำเพื่ออำพรางไม่ให้โดนระเบิด ดังนั้นการทาสีดำของสะพานในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองจึงเป็นที่มาของสะพานดำหรือสะพานรถไฟในปัจจุบัน สะพานดำมีอายุ 104 ปี สะพานดำสร้างขึ้นก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งญี่ปุ่นเข้ามาเพื่อเคลื่อนพลผ่านประเทศไทย และได้ตั้งกองบัญชาการที่ลำปาง เข้ายึดอาคารสถานที่กิจกรรมของชาวอังกฤษอเมริกันและชนชาติอื่นๆ ประเทศไทยสมัยนั้นเป็นคู่สงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร จึงถูกฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีเมืองด้วยการทิ้งระเบิดในพื้นที่ต่างๆ หลายๆ ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเมืองก็ได้ทำการย้ายไปอยู่นอกเมืองชั่วคราว เพื่อหลบภัยสงคราม อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 สร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนที่มาเยี่ยมชมสวนสาธารณะรถไฟและสะพานดำได้สักการะบูชา
วัดปงสนุก จังหวัดลำปาง เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการในปีพ.ศ. 2459 วัดปงสนุกเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ปัจจุบันเป็นแหล่งรวมของสิ่งสำคัญที่ทรงคุณค่า ด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม เช่น พระพุทธรูปไม้ เสาหงส์ ซุ้มประตูโขง หีบธรรมโบราณ และยังมีธงช้างเผือกขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นธงชาติไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงต้นสมัยรัชกาลที่ 6 ก่อนจะเป็นธงไตรรงค์ซึ่งเป็นธงชาติที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าการรักษาของเดิมไว้อย่างสมบูรณ์ทำให้องค์การอนุรักษ์มรดกทางศิลปกรรม สถาปัตยกรรม วิหารพระเจ้าพันองค์วัดปงสนุก ได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโก ซึ่งเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งของคนไทยทั่วประเทศที่จะร่วมกันอนุรักษ์รักษามรดกทางวัฒนธรรมแห่งนี้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยสืบไป
ไหนๆก็มากันที่วัดแล้ว ไปช่วยทำความสะอาดวัดกันดีไหม โอเคจ้ะ
ประเทศไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ทรงพระปรีชาสามารถและทรงเมตตาต่อปวงชนชาวไทยนำพาประเทศให้พ้นจากวิกฤต พัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าเป็นแบบอย่างที่คนไทยทุกคนควรศึกษาและปฏิบัติตาม ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมี